ครับเมื่อวานนี้รองโฆษกกองทัพบกพันเอกวิน Thai สุวารี
พูดถึงสถานการณ์ทางการเมืองนะคะบอกว่าพบว่ามีความเคลื่อนไหวของกลุ่มมวลชนบางกลุ่มในพื้นที่ภาคเหนือที่มีการแสดงกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ใช้ชื่อว่าสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนล้านนาพันเอกวิน Thai บอกว่าฝ่ายความมั่นคงประเมินว่าการแสดงออกในลักษณะนี้อาจจะเข้าข่ายความผิดทางกฎหมายไม่สร้างสรรค์ไม่เหมาะสมต่อสถานการณ์ทางผบทบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจึงได้สั่งการให้พลโทปรีชาจันทร์โอชาแม่ทัพภาคที่สามให้ไปดำเนินการด้านกฎหมายก็ขอให้พี่น้องประชาชนที่กำลังเคลื่อนไหวในขณะนี้ต้องใช้ความระมัดระวังด้วยการดำเนินกิจกรรมในบางลักษณะเป็นการทำผิดกฎหมายร้ายแรงซึ่งการแสดงออกถึงความแตกต่างทางความคิดเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญพึงกระทำได้ภายใต้กรอบแต่การแสดงออกถึงความต้องการจะแบ่งแยกประเทศถือว่าอยู่นอกกรอบคงไม่สามารถกระทำได้
ขณะที่พลโทปรีชาจันโอชานะครับแม่ทัพภาคที่สามซึ่งก็เป็นน้องชายของผู้บัญชาการทหารบก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยให้สัมภาษณ์นะครับกรณีผู้บัญชาการทหารบกสั่งการให้แจ้งความดำเนินคดีกับกลุ่มรักเชียงใหม่ห้าหนึ่ง ที่ประกาศจัดตั้งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนล้านนาว่าที่ผ่านมากองทัพภาคสามสั่งการให้ตรวจสอบตลอดเวลา เมื่อเห็นว่าข่าวมีความชัดเจนมากขึ้นก็เลยสั่งการให้มณฑลทหารบกเชียงใหม่และพะเยาเข้าแจ้งความตามกฎหมายตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสามที่ระบุว่า ผู้ใดใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายเพื่อล้มล้างหรือเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญล้มล้างอำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารหรืออำนาจตุลาการหรือใช้อำนาจดังกล่าวแล้วไม่ได้หรือแบ่งแยกราชอาณาจักรหรือยึดอำนาจปกครองส่วนหนึ่งส่วนใดแห่งราชอาณาจักร ผู้นั้นกระทำความผิดฐานเป็นกบฏ ต้องระวังโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิต กับอีกมาตราหนึ่งคือมาตราหนึ่งร้อยสิบสี่ ผู้ใดสะสมกำลังพลหรืออาวุธตระเตรียมการอื่นใดหรือสมคบกันเพื่อเป็นกบฏหรือยุยงราษฎรให้เป็นกบฏหรือรู้ว่าผู้ใดจะเป็นกบฏ และกระทำการอันเป็นการช่วยปกปิดต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่สามปีถึงสิบห้าปี พลโทปรีชาจันโอชาระบุว่ามณฑลทหารบกทั้งที่เชียงใหม่กับที่พะเยา เข้าแจ้งความ ดำเนินคดีเนี่ยนะครับน้องไบรท์
ค่ะไปดำเนินคดีกับกลุ่มรักเชียงใหม่ห้าหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่
กับกลุ่มเชียงใหม่ห้าหนึ่ง และก็กลุ่มเสื้อแดงพะเยา
จังหวัดพะเยา
โดยพลโทปรีชาระบุว่ามีหลักฐานชัดเจนว่ามีการดำเนินการที่สุ่มเสี่ยงกระทบต่อความมั่นคงกรณีแบ่งแยกดินแดน นี่คือฝ้าของทหารนะครับท่านผู้ชมครับ และก็ระบุด้วยนะครับว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาใช้อำนาจผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในกองทัพภาคสามเรียกประชุมผู้ว่าสิบเจ็ดจังหวัด ขอความร่วมมือช่วยสอดส่องดูแลตรวจสอบการดำเนินการ ที่อาจจะมีผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศ แล้วก็ให้จับตาดูพฤติกรรมความเคลื่อนไหวของกลุ่มสปปล้านนาและกลุ่มรักเชียงใหม่อย่างใกล้ชิด ซึ่งก็ต้องรายงานความคืบหน้าให้แม่กองทัพบกทราบในวันนี้ต่อไปเนี่ยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นพลโทปรีชายืนยันว่าทหารไม่เคยเลือกข้าง ในพื้นที่ภาคสามมีการเคลื่อนไหวของกลุ่มที่อาจจะสร้างความเข้าใจผิดกับประชาชน ตั้งชื่อคล้ายกับการจัดตั้งรัฐใหม่ซึ่งผิดกฎหมายและผิดรัฐธรรมนูญผบทบเป็นห่วงจึงกำชับให้ดำเนินคดี